เอาละค่ะเราได้ยินเสียงแล้วนะคุณผู้ชมค่ะว่าวันนี้นะกูรูแก้จนของเรานะคะ ใครที่รักการดูแลสุขภาพนะคะ ก็ต้องนึกถึงนะคะพวกคลอโรฟิลพอพูดถึงคลอโรฟิลปุ๊บก็มันจะเป็นควบคู่กัน เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะมารู้จักนะคะน้ำคลอโรฟิลในรูปแบบแคปซูลเพื่อสุขภาพ และนะคะคุณสามารถติดแบรนด์ของคุณได้เองด้วยแม่มันช่างน่าสนใจมากเลยทีเดียว วันนี้นะคะเราต้องขอต้อนรับนะคะกูรูแก้จนของเราท่านนี้ค่ะ ขอต้อนรับคุณชนาการโชติสิงห์หรือว่าคุณโบค่ะ สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณโบครับ
ะ
สวัสดีค่ะสวัส
วันนี้เราจะมามุ่งเน้นกันถึงเรื่องของการสร้างอาชีพด้วยนะเพราะว่าเชิญ่คุณโบมาในช่วงของกูรูแก้จนแบบนี้
น่าสนใจ ใช อือหือ
รูปแบบก็คือเราทำเป็นแฟรนไชส์
ใช่
คนที่มีหน้าร้านอยู่แล้วหรือว่าอยากจะทดลองขายอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันลงทุนน้อย
ค่ะ อือหือ ค่ะ
แต่ว่าผลกำไรบอกว่าชัดเจนเยอะมากๆ
โอ้โหชัดเจนใช่
มหาศาลเลยคุณ
ควรจะลองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แนะนำยังไงบ้างครับ
จะเป็น
ปกติเนี่ยของเราเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรียก
ขออภัยนะคะ อือหือ
ที่เรียกว่าเอ่อทานเป็นแคปซูลก็ได
ทำเป็น แคปซูล
แคปซูลโอเค
้
จะรับรู้สึกว่ามันเป็นน้ำคลอโรฟิลล์
อืม
เขาก็จะ
ใช่ค่ะ
ผสมน้
ผสมน้
แน่นมากนิดนิด
ำพี่บอมแน่นมาก
ำเขาก็จะใส่
เดียวอะค่ะเนี่ยค่ะนิดเดียวนี้ยังเต็มแคปซูลอยู่เลย
ลงไปอย่างเงี้ย
นี่ยังเต็มแคปซูลอยู่เลยอ่ะ คน
ไม่ต้องคนก็ได้ค่ะของเราเป็นคลอโรฟิล
อ๋อจริงเหรอคะ
อ๋อ
ที่เกรด เอ การละลายเขาจะละลาย
อ๋อ
ของเขารายได้ทันที
ไม่จำเป็นจะต้องคนเลยค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะละลายหมดใช่ค่ะ
เหมือน
อันนี้คือสำหรับคนที่
นี่
คือ
อัดแน่นจริงอ่ะ
ต้องต้องเป็นแบบแนวรักสุขภาพ
ใช่ค่ะ
มาก
ดูแลตัวเองแบบมี
ใช่
อืม
เวลาฉีก ใส่หรือว่าอะไรอย่างงู้นนั่นนี้
ใช่ค่ะ แล้วต้องพกไปพกมา
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดอยากจะแบบว่า เดินไปแล้วก็ซื้อได้เลยเนี่ย
ใช่ค่ะเราสามารถได้ทุกจุดนี่คือจุดที่ที่พี่มองเห็น
น่าสนใจ
อืม
ใช่ค่ะคือไปที่ไหนลูกค้าสามารถดื่มได้เลย
อือหือ
แล้วที่สำคัญเรามีอย่างโฟมเงี้ยเราสามารถใส่น้ำแข็งพอเย็นๆเนี่ย
อืม
ลูกค้าจะรู้สึกว่า
ดื่มเย็นๆแล้วมันจะชื่นใจสดชื่นมาก
สดชื่น แต่จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ใช่มีแค่คลอโรฟิล
อืม
ค่ะ
มีคำว่า
เห็น
ไอ ซี คิว
นั่นคือ
ไอซี คิว คือเออ
ไอก็คืออินูลิน อินูลินนี่ช่วยเรื่องระบบลำไส้ระบบขับ
อ๋
อืม
ถ่าย คนที่แบบ
อ
ทำงานออฟฟิศนั่งอยู่ไม่ค่อยเดิน
อืม
ค่ะ
อืม
ระบบขับถ่ายเขาจะไม่ค่อยปกติแล้ว
อืม
อืมนะคะ
นะคะขับถ่ายยาก
เผื่อนั่งอยู่กับที่ นี่เห็นบอกว่ามีวิตามินซีด้วย
มีวิตามินซีมีโคเอนไซม์คิวเทน
อืม
ช่วยเรื่องผิว
ช่วยเรื่องผิวด้วย และที่สำคัญตัวคิวเทนไม่ใช่แค่ผิวอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ อืม
ช่วยเรื่องหัวใจ
อ๋อ
บำรุง
เรื่องสมอง
อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจับตัวนู้นตัวนี้มาใส่นะคะ
ค่ะ
สอง สองสามตัวนี้พอทำงานร่วมกัน
อือฮึ
ประสิทธิภาพเขาสูงมาก
อ
ค่ะ
ดังนั้นหลายๆคนบอกซื้อขวดเดียวเนี่ย
ืม อืม
อีกวันนึงกลับมาบอกว่าโอ้โหทานดีมาก
อืม
ตอนแรกก็งงนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ขวดเดียวเนี่ยนะ ปรากฏว่า
อยู่
ใช่เขาบอก
เอาอยู่
ตอนเช้าเนี่ยระบบขับถ่ายดีมากเลย
คล่องเลยสบายมาก
เพราะว่ามีเห็นบอกว่ามีนี่ด้วยเส้นใยอาหารอินูลิน
ใช่ค่ะ อินูลินเนี่ยเป็นตัวไฟเบอร์ตัวหนึ่ง
ค่ะ
นี่คือประโยชน์เยอะแยะมากมาย
เพราะฉะนั้น
อ๋
เยอะแยะมากมาย
ที่น่าสนใจ
อ อ่า
ใช่ค่ะ
คนที่ทานเนี่ยจะรู้ว่ามันดียังไงส่วนคนที่จะเอาไปขายเนี่ย
ใช่ค่ะ จะเอาไปขาย
ก็จะรู้ว่ามันขายดียังไง
ยังไง
ทีนี้คนที่จะทำทำธุรกิจเนี่ยที่บอกว่าลงทุนน้อยแต่ว่าได้เงินเยอะ เพราะว่าอย่างหนึ่งกระปุกเนี่ย
หนึ่งกระปุก
หนึ่งกระปุกเนี่ยมันสามารถผสมเป็นขวดแบบนี้
มีกี่เม็ด
เป็นขวดแบบนี้ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ ขวด
สองร้อยสี่สิบขวดนะ
สองร้อยสี่สิบขวดนะครับ
ค่ะขวดละยี่สิบบาท
สองร้อยสิบขวด
ขวดละยี่แล้วเราก็นำ
ราคา
คุณคุณ
ไปขาย
ขายราคาขายนะคะ
สิขายต่อ
ขวดละยี่สิบ
เราไปขายขวดละยี่สิบบาท
เออ
แต่ต้นทุนเราเบ็ดเสร็จเป็นขวดอย่างเงี้ย อยู่ที่ประมาณ
เออ
เก้า บาท
โอ้
โอ้
เสียงสูงไปปะ
ถึงสูงไปเปล่า
เสียงสูงไปหนึ่งกระปุกเนี้ยเท่ากับไอเนี้ยสองร้อยสี่สิบขวด
ค่ะ
อืม
และจริงๆแล้วอ่ะเห็นเห็นพี่โบบอกว่าถ้าคุณเนี่ยนะคะเป็นแฟรนไชส์
ค่ะ
อืม
คุณนำไปปุ๊บคุณสามารถไปติดโลโก้ของคุณเองได้
ใช
จะเป็น
่
ก็คือเป็นยี่ห้อ
ต๊อปเพื่อสุขภาพเปิ้ลเพื่อสุขภาพได้
ยี่ห้อ ท็อปคลอโรฟิล
ต๊อปคลอโรฟิลกุ๊กไก่คลอโรฟิล
อะไรก็ว่าไป
อะไรก็ว่าไปสมมุติว่าคุณได้แล้วคุณเติมน้ำได้แล้วคุณก็สามารถติดแบรนด์ของคุณได้เลย
ทีนี้หลาย ๆคนสงสัยว่าแล้วสมมติสนใจละจะซื้อแฟรนไชส์ละจะได้อะไรบ้างครับ
แบบนี้ เออ นั่นน่ะสิ
ค่ะก็ สองพันแปดร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็จะได้ขวดเปล่าอย่างเงี้ย
สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
อือหือ
ค่ะ ได้ขวดเปล่าอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบ
ยังไม่มีโลโก้นะ
ยังไม่มีโลโก้
ยังไม่มี
เราต้อง
ยังไม่มี
โลโก้
เอาโลโก้ไป
โลโก้ยังไม่มี
ค่ะ
ก่อนอ่า
โลโก้
ได้กี่ใบนะฮะ
สองร้อยแปดสิบ
เอ่อ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบใบ
เออร้อยแปดสิบใบ
ร้อยแปดสิบใบ
โลโก้ เอ่อ สติกเกอร์ สองร้อย ใบ
ที่ไม่มียี่ห้อ อุ้ย โทษฮะ
เอ่อ เราสามารถ
เป็นยี่ห้อเขา
เราระบุยี่ห้อเราได้เลย
จะยี่ห้อเลย อ๋อ
อ๋อ
นี่เป็นไฮไลท์ของเราเลยนะคะ
คือให้พิมพ์ไปก่อนได้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ให้ให้ทางบริษัทของของ
ใช่ค่ะ สมมติ
อ๋อ
คุณโบพิมพ์
คุณ
อะอย่างนี้อย่างเปิ้ลบอกว่าเนี่ยเปิ้ลอยากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเปิ้ลอยากได้โลโก้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะพิมพ์เป็น
กุ๊กกุ๊กไก่คลอโรฟิล
ทำไมต้องชื่อกุ๊กไก่
ชื่อชื่อชื่อต้นชื่อแรก
อ๋ออ๋อกุ๊กไก่คลอโรฟิล
ที่ยังไม่เปลี่ยน กุ๊กไก่คลอโรฟิล
ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะได้
ก็จะจะได้เป็นสติกเกอร์เป็นกุ๊กไก่คลอโรฟิล
ใช่ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นเบอร์ของเราได้เลย
อ๋
อ๋อศูนย์
เป็น
อ
สองจุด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 ก็ว่าไป
เจ้าของ ใช่ ค่ะ ใช
แล้วก็ได้ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ
่ อ่ะ อันนี้จะเป็นสองร้อยใบ
สองร้อย
อันนี้สองร้อยอัน
ค่ะ
ขวดร้อยแปดสิบ
นี้
ค่ะ
ร้อยแปดสิบ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งชุดปุ๊บ
หนึ่งชุด แล้วก็
แล้วก็
ได้แล้วก็ได้คลอโรฟิล
คลอโรฟิลสองกระปุก
สองกระปุกแค่สองกระปุกพอ
สองกระปุกแบบนี้
เพราะว่า
เพราะว่าสองกระปุกนี้ก็ทำได้ถึง สี่ร้อยแปดสิบกับ
เออ
สี่ร้อยแปดสิบ ขวดแล้วค่ะ
อย่าลืม
เรื่องสี่ร้อยแปดสิบคูณคูณคูณยี่สิบไปดิ
ใช่ ก็เก้าพันหก
เกือบหมื่น
อ่ะ แล้วหลังจากนั้น
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก่อนที่เราจะนำไปขาย พอเราได้มาเป็นเซตแบบนี้แล้ว เราต้องมาจัดแจงจัดการยังไงบ้างครับ
ค่ะ อือหือ
อันดับแรกเนี่ย เราจะมีถังผสมให้ใส่
อันนี้อันนี้ให้ด้วยเหรอฮะ
ค่ะ
ให้ด้วยค่ะ
อันนี้อยู่ในเซตสองร้อยไอ้สองพัน
สองพันแปดร้อยห้าสิบ
สองพัน
เขาเรียกว่าเป็นถังน้ำไว้สำหรับให้เราผสม
ใช่ค่ะ เป็นก๊อกเสร็จเลย เราใส่น้ำให้เต็ม
อืม
แล้วก็ใส่ไปแค่สามแคปซูลเท่านั้นเอง
แนะนำน้ำยังไงบ้างครับ เพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญมาก
คุณเป็นน้ำอะไร
โอ้สำคัญเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าน้ำไม่สะอาดเนี่ย เขาจะเป็นตะกอนให้เห็นเลย
โอ้แล้วแล้วแล้วคนที่จะทำแฟรนไชส์เนี่ยจะต้องเลือกน้ำแบบไหนอะ
อืม
ต้องเป็นน้ำกรองสะอาดที่เราดื่มอะค่ะ
ไปหาน้ำอะไร เป็นน้ำดื่ม น้ำกรองสะอาด
ใช่ค่ะ น้ำกรองสะอาด
ที่เราดื่มแล้ว
อันนี้สำคัญเลย
ผสมเท่าไหร่ครับจนเต็ม
เต็มเต็มขวดเลยนะคะเต็มขวดตรงนี้
ใส่เต็มขวด
ถึงคอขวดตรงนี้
เลย ถึงคอขวดเลย
แล้วก็
แล้วก็แกะแคปซูลไปสามแคปซูลเท่านั้นเอง
อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้นี้
อ๋อ
ใช่ค่ะตะเกีย
แค่สามแคปซูล
เนี่ย
ปริมาณเยอะมากเข้มข้นมากเลยนะคะ
ปริมาณเขาเข้มข้นมากนะ อย่างที่หนูบอกเนี่ย
สามแคปซูลต่อน้ำหนึ่งถัง
หนึ่งถังคือสิบสองลิตร
หนึ่งถัง
สิบสองลิตรแล้วก็มากรอกได้กี่ขวดครับ
ค่ะ ยี่สิบสี่ขวดค่ะ
ยี่สิบสี่ขวด
ค่ะ
โอ้โห
แล้วในยี่สิบสี่ขวดก็ใส่ในถังโฟมกล่องโฟมอย่างเงี้ยได้ยี่สิบสี่ขวดพอดีเลย
อืม โอ
ค่ะโอ้
้
ค่ะ
เนาะเล่น
แต่แต่ทำจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆน้องน้องหลายๆท่านที่เอาไปขายเนี่ย ส่วนใหญ่จะขายกันได้ร้อยขวดขึ้นไป
ต่อวัน
ร้อยสองร้อยใช่ค่ะ
คือทุกครั้ง
ต่อวันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยเรามีคนรับไปขายแล้วเป็นแฟรนไชส์
ใช่ค่ะเป็น
อืม
แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เขารับไปเนี่ยเขาขายต่อวันได้เป็นร้อยขวดแน่ๆ
แฟรนไชส์แล้ว ใช่ค่ะ
อืม
เราก็ทำเป็นเซตใหญ่ด้วย
ใช่ แล้วในปัจจุบันนี้อย่างเซ็นทรัลที่สุราษฎร์
ค่ะ
อืม
ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็รับของเราไป
อ
อืม
ที่อุดร
ื ม
อืม
ก็รับของเราไป
เราได้อะไรอีกครับ
โอ้
ค่ะ
มีอะไรตกแต่งไหมครับพวกป้ายผ้าอะไรอย่างนี้
เออ ถ้ากรณีคนที่อยากจะนำไปขายเนี่ย เราก็จะมีป้าย X-stand
ครับ
ตรงนี้
นะคะ มี X-stand แล้วก็มีไวนิลรอบโต๊ะ
ค่ะ
อืมอันนี้คือคงคงสำหรับคนที่มีที่แล้วล่ะเป็นหลักเป็นแหล่ง
อ๋อคือใบนี้ เออ
ใช่ค่ะ
ขายแบบทุกวันเช่าเป็นเดือนเดือน
แต่โต๊ะนี่เป็นโต๊ะพับนะคะให้เออแนะนำให้ซื้อเป็นโต๊ะพับ
อืม
สามารถที่จะย้ายไปได
ย้ายไป้ได้
ตั้งโต๊ะไว้ที่ไหนก็ได้
อืม โอ้น่าสนใจจังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เล่นเล่นอย่างนี้
เพราะอย่าลืมว่าสุดท้ายมันจะเป็นยี่ห้อของของเรา
อืม ของเรา
ใช่ค่ะ
เอง
เอง
แล้วที่สำคัญก็คือพอเป็นยี่ห้อของเราเองเนี่ย ความรู้สึกความเป็นเจ้าของ
เราจะรู้สึกว่ามันเป็นของเราเอง
เราเป็นธุรกิจ
เราก็ต้องทำให้ดีที่สุด
อืมใช
ใช่ไหมคะ และเราสามารถบริหารจัดการด้วย
่
อืม
ค่ะ
ตัวเองได้
แต่ในฐานะที่คุณโบมาเป็นกูรูแก้จนให้กับพวกเราในวันนี้ก็ต้อง
ค่ะ
ให้ช่วยฝากข้อคิดดีๆไปถึงคุณผู้ชมด้วยตอนว่ามันน่าสนใจมากเลยเ
อื ม
ค่ะ
ป็นความคิดที่แบบ
ดีนะ
ไบรท์เลยอ่ะ
ใช่ค่ะก็เอ่ออยากจะฝากนิดนึงว่าใครที่อยากจะทำธุรกิจนะคะ
นะ
ศึกษาเรื่องนั้นๆให้ดี แล้วก็เราทำด้วยใจ
อืม
อืม
ทำให้ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เอ่อจากประสบการณ์ที่แบบบางครั้งเราอยากสัมผัสลูกค้าเอง
อืม
ลูกค้ากลับมาบอกโหดีดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ดีแบบหลายๆคนเนี้ยเรามีความรู้สึกเป็นอะไรที่เรา
ค่ะ อือหือ
มันปลื
ภูมิใจ
ภูมิใจ
้ม
มากใช
เหมือนกับเราเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยสุขภาพดีขึ้น
่ สุขภาพดีขึ้นใน
อืม
ด้วยผลิตภัณฑ์ของเรา
ขณะเดียวกัน ถ้าเราทำแฟรนไชส์เนี่ยก็ทำให้เขามีรายได้ด้วยมี
อาชีพอืม
อืม
อาชีพด้วย
อ่ะยังไงฝาก
ค่ะ
นะคะ
คุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำหรับคุณผู้ชมที่มองหาอาชีพอยู่ในช่วงกูรูแก้จน
ค่ะ
ค่ะ
ในวันนี้นะครับขอบคุณคุณโบมากๆครับวันนี้ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
จริงๆครับ
ค่ะขอบคุณค่
ะ
เวลาใกล้หมดแล้วครับต้องพักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ะ